Marry me. You know that?
Yes.
แม่นางรจนา อาหารบ้านๆ แต่ว่าเฮากินแซ่บ
Qu'est-ce que tu fais?
มิสแกรนด์อิงฟ้า สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า วันนี้อายกับป๊าจะพาทุกคนไปเดินจ็อกกิ้ง แล้วก็ไปหาผักป่านะคะ ตรงโน้นมีผักป่าเป็นตำแยเนาะ เป็นตำแยแล้วก็ผักสะเดา เป็นข้างๆ แคมนี่แหละจ้ะ ก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเดินออกกำลังกายแล้วก็เก็บผักป่ามาทำกับข้าวด้วยเนาะ แต่ว่าก่อนที่จะไปนะคะ เดี๋ยวอายจะเต้นอิงฟ้าให้ดูสักครั้งนะจ๊ะ ว่าอายเต้นอิงฟ้าคืออยู่บ่ อันนี้เป็นอิงดิน อันนั้นอิงฟ้านะคะ เห็นปะ แม่นบ่วะ
Wink by Wink White ได้แก่ Miss Grand
แม่นบ่ Let's go. สวัสดีครับก่อนแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องจ๋า We are now going to walk a little for exercise and get some plants
For?
For my wife to eat.
Because we have no money.
Because we have no money now with the war in Europe.
We can go that way.
Yeah, of course.
พ่อใหญ่บอกว่าเฮาไปออกกำลังกาย แล้วก็ไปหาผักกิน เพราะว่าเฮาบ่มีเงิน ตอนนี้ก็จะเฮ็ดสงครามอยู่ เพราะว่าทุกข์หลายข่อยนี่ แดดฮ้อนแฮงขนาดเลย กล้องใหม่คือมาแจ่มแท้ละป้าข่อย มีความชัดกว่าความจริงเยอะมากนะคะ กล้องที่อายว่าอายซื้อเนี่ยเพิ่งมาใส่ เพราะว่ามันบ่สามารถที่จะใส่กับไมค์ที่อายได้ ที่อายมีอะนะ อายต้องไปซื้อไมค์อันใหม่อีก ฮัลโหลเบอร์ เพราะว่าอันนี้มันบ่มีหูเสียบ มันเป็นแบบว่าระบบบลูทูธอะนะ โอ้ย คู่มื้อนี้นะ ย่างส่ำนี้นะกันก็เมื่อยแล้ว บ่คือสมัยแต่ก่อนเนี่ย ออกกำลังกายคู่มื้อ เดี๋ยวนี้ต้องกลับมาออกกำลังกายอีกทีนึง มื้อนี้เนาะ อายกินหอยนางรมมาไหม ท้องเสียสี่รอบแล้ว รู้สึกว่าปีนี้กินหยังก็ท้องเสีย ไปพี่น้องไปเก็บผักใบตำแย แล้วก็สะเดาค่ะ ไปกินกับปลาแซลมอน แล้วก็ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวไว้เนาะ โอ้ แดดส่องตา สิ 6 โมงแล้วแดดยังส่องตาอยู่ นี่นี่พี่น้อง ผักอันนี้กินได้เลยจ้ะ แต่ก่อนเนี่ยอายเอิ้นว่าผักกูดเนาะ แต่อีหลีมันก็เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะคะ เขาเจ้านิยมกินทางญี่ปุ่น ทางเกาหลี ทางอเมริกา แต่ทางยุโรปเนี่ยเขาเจ้าสิบอกว่ามันก่อมะเร็งเนาะ แต่ว่าอายก็เก็บมา 2-3 ปีแล้วจ้ะ อายเก็บมาตลอดเนาะ วิธีการเฮ็ดกินก็คือ แค่เราเอาขูดเอานี้ออกนะ ขูดออกไปนี่ แล้วก็ไปต้มไปเฮ็ดหยังก็ได้ กินได้นะคะ แต่ผู้ใดย้านก็บ่ต้องกินเนาะ อายแค่เว้าให้ฟัง เพราะว่าทุกเทื่อที่อายเก็บนี่ก็สิมีคนเว้าว่ามันกินบ่ได้เด้อน้องอาย จังนั้นจังนี้เพิ่นก็เป็นห่วงให้เฮา เฮาก็เข้าใจ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดคลิปการกินนี่นะ แล้วก็เฮาก็มีหนังสือที่เฮาเรียนรู้มาตลอดหั้นนะ แต่ว่าทางเกาหลี ตอนที่อายอยู่เกาหลีนะ อายเห็นเขาเจ้ามักเอาไปดองนะคะ ทางญี่ปุ่นก็คือกัน แต่ของอายถ้าอายไปเฮ็ดกินนี่ แบบนี้เนาะ อันนี้มันอวบๆ นี่ เด็ดมาแบบนี้เห็นบ่ อันนี้คือบ่ได้เก็บกินนะ จากข้างทางนี่ เห็นบ่ มันก็จะมีขนแบบนี้ เฮาก็ไปลอก เวลาที่เฮาล้าง เฮาลอก ลอก ลอก ถิ่มตรงนี้ออกไป กินแค่ก้านแบบนี้ เดี๋ยวรอบหน้าอายจะพาทุกคนมาเก็บเนาะ แต่วันนี้อายจะพาทุกคนไปเก็บใบตำแย ไปกันเลย อิงฟ้าก่อน พื้นที่ตรงนี้มีเจ้าของนะจ๊ะ private นะปะเนาะ
Yeah.
So we cannot go in นะแต่ว่าถ้าเป็นบางคนก็เข้าไปได้
No.
แต่ป้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอยากมีปัญหากับอีหยังแบบนี้นะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปหาทางในนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สำหรับคนที่ถามอายว่าทำไมตรงน้องอายอยู่เหมือนโคกเหมือนดงเลย อายบ่ได้อยู่ในเมืองนะจ๊ะ อายอยู่ในโคกในดงแบบนี้แหละ และอีกอย่างหนึ่งคืออายมักชีวิตธรรมชาติอย่างนี้
Careful this, huh?
อายมักชีวิตธรรมชาติแบบนี้ อายก็เลยมาอยู่แบบนี้เนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีตึกราบ้านช่องสักเท่าไหร่ ถ้าเข้าไปในเมืองก็ประมาณ 20 กิโล 18 กิโลฮอด 20 จ้ะ ประมาณนั้น โบได้บ่โบ โบ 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 ขึ้นรถ ตีนตุ๊กแกนะคะ ตีนตุ๊กแก เห็นบ่ เป็นหยังเขาคือเอิ้นตีนตุ๊กแก มันเหนียว เห็นบ่ คือตีนตุ๊กแกเลย อันนี้เป็นผักฟันสิงโต เอาไปแทนขี้เหล็กได้ ดอกก็สวยนะคะ ไปทำชาเนาะ วันนี้มาเรียนรู้ผักป่ากับ KPP นะคะ เดี๋ยวหนังสือเล่มใดที่อายเรียนรู้ เดี๋ยวอายสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แม่นางรจนา สีสายตา แหลมทอง โบได้หรือยังโบ ต้องเอามือไปก่อนเขาบอก
Sing now.
ธรรมชาติ รจนาเงาะ โอ้ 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 ตีลังกา สะเดาของ KPP อยู่บ้านใช้เงินปานเจ้าหญิง กลับมาเก็บผักเก็บหญ้ากิน ชีวิตมาดาม มาดาม KPP. This one, what they call ark tree.
Okay.
To make you ขี้ and be slim ไง We have to be sexy นะจอน อ้วนไม่ได้แล้วนะ ป๊าก็อ้วน ไอก็อ้วนมากเลย เก็บนะคะ ผักสะเดา ข้อยหากินแถวบ้านมันนี่แหละ ไอมาวันนี้ไอมาประจำ ผู้เดียวไอก็มาด้วยจ้ะ ถ้าถามว่าย้านบ่ บ่ย้านดอก เกิดมาชาติเดียว แต่ก็เคยแล่นหนีผู้ชายขี่จักรยานปั่นอาย ปั่นป๊าดผักกูดใหญ่ๆนะ ปั่นจักรยานตามอายอยู่เทื่อหนึ่ง อายก็ขี่จักรยานคือกัน ช่วงนั้นเห็ดออก อายขี่จักรยานไปหาเห็ด เพิ่นก็ปั่นจักรยานตามอาย แล้วเพิ่นถามว่า เพิ่นเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น เพิ่นก็ come come อยู่หั่นแหละ เออ อายก็ปั่นจนไปฮอดแคมปิ้งพุ้น ไปแบบเกียร์หมาเลยแหละ เร็วแฮง ปีที่แล้วอายก็มาเก็บอยู่นี่ ถ้าคนจำได้ ในทุกๆปี มันปานตรงหากินแบบเก่าๆของเฮาเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิฮู้ว่า ตรงนี้มีอีหยังประมาณนี้เนาะ You know KPP อะ
Yeah.
ถ้ามีงูก็คือถึงงูกัด นี่นะคะ กกสะเดา Ark tree in English. Little bitter but good. มันอร่อย ขมนิดหน่อยก็เหมือนสะเดานั่นแหละ กินใส่ลาบแซ่บแซ่บตัว นี่ แซลมอน นี่ ป๊าด กกเฟิร์นเต็มอยู่ ใหญ่พร้อม อันนี้เป็นต้นดอกแก่ของฟันสิงโตนะคะ ปีที่แล้วนะ อายเก็บเรียบร้อยแล้ว บ่ได้เอาเมือ นี่เห็นบ่ เวลามันขยายพันธุ์นี่ ขยายจากตรงนี้นะคะ พี่น้องจ๋า เห็นอะไรข้างหน้านี่ไหม ตำแย คันเด้อจ้ะ ต้องผ่านน้ำร้อนนะจ๊ะ กินสดไม่ได้นะ ปากจะเบิร์นแน่ ตำแย อันนี้บ่รู้ตัวผู้หรือตัวเมีย สรรพคุณเยอะมากเลยนะ ผู้ใดที่อยากแกงหน่อไม้เนี่ย ไปแทนใบย่านางก็ได้ เอาไปปั่นนะ แต่ว่าต้องแบบว่ามัน
Painful, huh, when it
Yeah. You know that?
Yes, of course.
You told me before, your grandma, right?
Yeah. You can make soup with that.
Yes. พ่อใหญ่บอกว่าทำซุปก็ได้ โอ้ย คันแล้ว Already itching. นี่ พ่อใหญ่บอกว่าตอนที่เพิ่นเป็นเด็กน้อย ยายลาวน่ะเอาไปเฮ็ดซุป เออ ติด
Ah, it went through.
คันละ คันแล้ว itching แล้ว คันแฮงอีหลีตำแยนี่ ยอมเลย แต่สรรพคุณมันหลายก็จริงวะ โอ้ แอบ itching มา come here.
It goes through, huh?
Yeah. Cannot protect.
You have to take the big gloves, huh?
Really?
Yeah.
ถุงมืออันนี้ต้อง cannot protect เลย คันแฮงอะ อันนี้ก็สะเดา Oak tree เด้อ นี่ตัวนี้ก็กินแล้วเจียนตายนะคะทุกคน ตอนนี้อายก็มีอาหารแล้วนะคะ โอ้ this one is สวยมากอะ But how can I take it? Big.
Yeah.
โอ้ย เจ็บมือ พอแล้วเลย
<laughs> Now, if there is a big war in Europe, you can teach the people what they can eat by getting food in the forest.
แล้วก็ผักสะเดา เดี๋ยวไอซิลวก แล้วไอมีข้าวเหนียว I have sticky rice tonight, so I will boil them and จ้ำแจ่วนะ My food tonight.
C'est bon.
ไอต้องไปเบิ่งในหนังสือที่ไอเรียนนะ ไอจำบ่ได้ อันนี้ก็อันตราย ดอกสีทองนี่ก็กินแล้วก็อันตรายนี่ อันตรายหมดเลยนี่ บางคน
These are bad?
Yeah, I don't know.
It's not the one with flat.
ใบเพิ่นสิคล้าย
Maybe they're too young.
คล้ายกับแครอท
Yeah.
ใบเพิ่นสิคล้ายๆกับแครอทนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อันตรายเนาะ จำชื่อบ่ได้ ต้องไปเรียนใหม่ ตรงเมืองที่อายอยู่ในส่วนมากเขาเจ้าเป็นชาวไร่ชาวนานะคะ อันนี้ก็ปลูกหมากสาลี ข้าวโพด ข้าวโพด
C'est quoi ça?
Corn.
Ah, okay. How do you say that in Thai?
ข้าวโพด
Kapo?
ข้าวโพด ข้าว <laughs> อีหยังก็ อีหยังก็พ่อใหญ่ ข้าวโพด
ข้าวโพด
เออ ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพด ข้าวโพด อันนี้เป็นดอกเดซี่
Many daisy.
นี่สวยมากเลย
They smell pee-pee, the daisy.
เนี่ย ความมันสวยจริงนะ แต่มันไม่มีความหอม มันคล้ายๆกับเหี่ยวแล้วเห็นไหม Marry me.
เนาะ Divorce เหรอ
Divorce? Oh, not yet. <laughs> Too late now for divorce.
โอ้ย ไอ้ถามพ่อใหญ่ว่า หย่ากัน หย่ากันไหม มันบอกว่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ใจเย็น เพราะว่า นี่ก็ 12 year soon 5 โมงแลง 6 โมง camper car starting summer is coming เนาะปะเนาะ
It's hot, huh?
โอ้ ฮ้อนขนาดเลย โอ้ my god ฮ้อนอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ วันนี้จะพาทุกคนกินปลาแซลมอน ส่วนป๊า he diet นะคะ tonight นะคะ
Yes.
เนาะ
Yes, every
เพราะว่าเขาปุ้มปุ้ยแล้ว
Every evening.
ปุ้มปุ้ยนะปานาอยู่นะ
Little ปุ้มปุ้ย yes.
Not little แหละ a lot <laughs> ไปเจอกันที่บ้าน ไอ้ก็ปุ้มปุ้ยคือกันแหละ แต่อยากเว้าหยอกเพิ่นเนาะ ไปกันเลยค่ะ มาเด้อยาย สวัสดีอีกรอบเด้อยาย บ่ต้องเบิ่งข้างหลังเลยจ้ะ ตากผ้าปูมันบ่แห้งหั้นนะ อันนี้เป็นใบตำแย ใบตำแยนี่เราต้องกำจัดความคันของมันนี่กับน้ำฮ้อน เซา สะเดาด้าวด้า น้ำพริก พริกป่น ข้าวเหนียว ปลาแซลมอน แล้วก็เห็ดแชมปิญอง กินแบบง่ายๆ นี่ น้ำพริกถ้วยเก่ากินยามใดก็แซ่บเสย โอ้ย ข้อยลืมบีบมะนาว อย่าดอก กินเลย ผักสะเดาข้อยมัก มัก ข้อยอุ่นข้าวด้วยนี่ ข้าวอุ่นไหม ไอ้อุ่นข้าว ข้าวเมื่อวานนี่ ข้าวติดมือ ทามือก่อนเด้อ จืดอะ โอเค ข้าวมันอุ่นไหม เห็ดแชมปิญองคิง กินหยังก็แซ่บพอนะ เขาจะมีแก้วกับผัก สำหรับคนที่เพิ่นถามว่าไอเรียนรู้ผักป่าจากสมุดเล่มไหน มาจากไหน นี่เด้อจ้ะ สมุดเล่มนี้เนาะ ไอซื้อมาจาก ไอคิดว่าอยู่อหย่างนะ อาลีบาบาบ่ อหย่างเหรอ ไอจำบ่ได้ ในอินเทอร์เน็ต 20 ยูโร นี่นะคะ มีผักป่าทั้งหมด 60 ชนิดที่กินได้ เป็นประมาณนี้ นี่นะคะ นี่เนาะ จากหนังสือเล่มนี้แหละจ้ะ ที่ไอเรียน มันกินได้กินบ่ได้นะ สั่งเบิ่ง อีหยังเนาะ บองคาเฟ่ฮะ อีหยังฮะ เน็ตที่มันดังๆ เห็นไหม จำบ่ได้ พ่อใหญ่เพิ่นสั่งให้ ขาดกระเทียมพร้อม สิลดหุ่นบ่ได้ดอก หิว ยังเห็นขนมันบ่ ขนยังมี ขนนี้ที่รอเธอ จำ อ้ายบอกเลย จับด้วยมือเปล่าตอนที่มันสดๆ เนาะ โอ้ ตอดดีขนาดเลย ใบตำแย พ่อใหญ่เพิ่นไปกินข้าว ว่าละอ้วน ข่อยกินนะข่อย เนี่ย ข่อยหิวไหม ข้าวก็ โอ้ย บ่เป็นใจ ข่อยยังหิวอยู่ หิวเท่าใดสั่นเท่านั้น กระเทียม ว่าสิตำแจ่วพริกป่นเนี่ย ใส่กระเทียม พ่อใหญ่เป็นคนที่ซังกระเทียมแฮง กินตอนกลางเว็นได้อยู่ กินตอนแลงอะ แปรงฟันจั่งใดก็บ่เซา สะเดา กินง่ายอยู่นะ ง่าย คนรอบข้างเขาจะมีความสุข อันนี้ก็สิเป็นตำแย ที่เก็บมา ตัวผู้ตัวเมียอย่างนี้นะ เพิ่นก็สิบอกเฮา เมื่อวานนี้อ้ายเว้าผิดเด้อจ้ะ เว้าผิดเด้อ เห็ด ผักตั๊กแตนนะบ่แม่นจ้ะ เพิ่นชื่อว่าผักกระถินเนาะ นี่ก็เป็นผักกูด หลายผักแล้วจ้ะ อันนี้ก็ใส่แค่เกลือ เกลือแล้วก็กระเทียม น้ำมันมะกอก ทำให้แซ่บ เฮาคนไทยนะ เฮาชินกับการปรุง อีหลีความบ่ปรุงก็แซ่บนะ พวกเนื้อพวกหยังอะ บ่ต้องหมักอะนะ โรยแต่เกลือคือฝรั่งนี่ก็แซ่บนะ แต่เฮาบัดชินเด้ซะ ครับ เอาไปเฮ็ดซุปเด้อจ้ะ แกงส้มก็อร่อยนะ ได้เฮ็ดกินเก่ง ไอ้กินบ่เป็น ลวกอย่างเดียว จิ้มน้ำจิ้ม ค่อยสิ คำสุดท้ายเด้อ สิไปแล้ว สิเฮ็ดคลิปนำกัน เฮ็ดใส่กับตัวออกกำลังกายมากินน่ะ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะ คำสุดท้ายเพื่อเธอ กินไป สะเดา ตำแย ยังบ่อิ่มเด้อ ยังสิกินต่ออยู่ ขออนุญาตไปก่อนเถาะเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากกับอายกว่านี้ อาหารบ้านๆ แต่ว่าเฮากินแซ่บเลยจ้ะเนาะ ขออนุญาตไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ จำเถาะจำ จังได้ไง อร่อยไหมคะ
Good.
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ